สุขภาวะคือสิ่งที่จำเป็นสำหรับทุกๆคนครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเยาวชน ผู้ใหญ่ วัยกลางคน คนทำงาน หรือแม้กระทั่งผู้สูงอายุ ทุกๆคนครับจำเป็นที่จะต้องมีสุขภาวะในความหมายก็คือว่าสุขภาพกายที่ดี มีสุขภาพใจที่ดี และรวมถึงสภาพสังคม สภาพแวดล้อมที่ดีนะครับ ที่จะทำให้ตนเอง แล้วก็คนที่เรารัก แล้วก็คนที่รักเราเนี่ยได้เติบโต แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยได้นำศักยภาพของตนเองออกมา ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อตัวเราเอง แล้วก็เพื่อผู้อื่นในสังคมนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ย เป็นแนวคิดนะครับที่บอกว่าทุกคนสามารถเริ่มได้ทันที เริ่มด้วยตัวเราเอง
มาเป็นผู้ก่อการดี